จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมปาลูกเบสบอลด้วยความเร็ว 90% ของความเร็วแสง และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโลกและก็สิ่งของที่อยู่บนโลกเนี่ยหยุดหมุนทันที แต่ว่าบรรยากาศยังหมุนอยู่ น่าคิดนะครับ สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันที่ 28 กันยายน 2557 ครับสองคำถามที่ผมถามไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะฟังดูงี่เง่าไร้สาระ แต่ถ้าเกิดเราลองพิจารณาคิดดูดีๆ มันอาจจะน่าสนใจก็ได้นะครับ แล้วก็มีคนทำเช่นนั้นแล้วก็คือคุณ Randall Munroe ในหนังสือเล่มนี้นะครับ What If Serious Scientific Answers to Absurd Hypothetical Questions คนนี้นะครับ Randall Munroe เป็นคนที่เขียนการ์ตูน XKCD คนนี้นะครับเขาเป็นอดีตนักวิจัยที่ NASA ทำเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์นะครับ แต่ก็ผันตัวเองออกมาเป็นนักเขียนการ์ตูนเชื่อไหมนะครับนักเขียนการ์ตูนใครที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตมานานพออาจจะเคยได้ยินชื่อของเว็บไซต์นี้นะครับ XKCD เป็นเว็บไซต์การ์ตูนของเขาเองนะฮะซึ่งก็จะมีการ์ตูนออกมาใหม่ ถี่ประมาณเท่าไหร่นะประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งมั้งนะครับเป็นการ์ตูนที่มีอารมณ์ขันแต่ว่าแฝงแนวคิดแฝงความคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์หรือว่าเกี่ยวกับ อะไรก็ตามหลายๆอย่างครับน่าสนใจมากลองไปดูได้นะผมเข้าไปดูในเว็บของเขาทุกครั้งที่มีการอัปเดตการ์ตูนใหม่นะครับและอยู่มาวันนึงนะครับเว็บไซต์ของเขาก็เปิดรับคำถามอะไรก็ได้คำถามอะไรก็ได้จากคนที่เข้าไปดูเว็บไซต์นะครับและเขาก็จะพยายามคิดคำตอบออกมาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดซึ่งก็เป็นส่วน what if ในเว็บไซต์ของเขานะครับแล้วก็มีคนส่งคำถามเข้าไปมากมายเลยและคำถามที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นวิดีโอนั้นก็เป็น2คำถามที่อยู่ในเล่มนี้แล้วก็อยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ลองไปเปิดดูเว็บไซต์ได้หรือว่าหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านก็ได้นะครับเพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยนะครับมีแค่คำถามที่เขาตอบอย่างละเอียดนะฮะแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะแถมคำถามที่เขาไม่ได้ตอบในเว็บไซต์คำถามที่เขาไม่ได้ตอบเลยเพราะว่าเห็นรู้สึกว่ามันงี่เง่าไร้สาระเกินไปหรือคำถามที่มีคำตอบสั้นๆนะครับและแน่นอนนะครับว่าในหนังสือเล่มนี้ก็มีการเขียนไว้ว่าอย่าเชื่อคำตอบในหนังสือเล่มนี้มากนักนะครับเพราะว่า ก็มันเป็นคำตอบที่ตอบโดยนักเขียนการ์ตูนคนหนึ่งซึ่งถึงแม้เขาจะเคยทำงานอยู่ที่ NASA ก็ตามแต่เขาก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ 100% ในแต่ละสาขาแต่ว่าเขาก็ตอบด้วยความรู้ฟิสิกส์ความรู้คณิตศาสตร์ที่เขามีพยายามเต็มที่แล้วก็ได้คำตอบที่น่าสนใจออกมาหลายๆอย่างนะครับแน่นอนนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเชื่อคำตอบทั้งหมดที่อยู่ในเล่มนี้ของเขานะครับแต่ว่าผมคิดว่าถึงแม้คำถามมันจะงี่เง่าไร้สาระขนาดไหนก็ตามเนี่ยถ้าเราลองคิดลองพิจารณาดูสักนิดหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะได้คำตอบหรือได้อะไรที่น่าสนใจโผล่มาก็ได้เหมือนในหนังสือเล่มนี้นะครับโอเคใครที่สนใจจะอ่านการ์ตูนของคุณ Randall Munroe นะครับ XKCD เข้าไปดูในเว็บไซต์ xkcd.com นะครับหรือว่าใครขี้เกียจพิมพ์ xkcd.com เนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีส่วนของ What If ซึ่งเต็มไปด้วยคำถามและคำตอบที่น่าสนใจมากของเขานะครับ โอเค Vlog PP125 วันนี้ก็แนะนำหนังสือแค่นี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่นะครับ Vlog PP125 วันอังคารหรือวันพุธกับมะนาววันพฤหัสหน้ากับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกมแล้ววันอาทิตย์หน้ากับผมครับแล้วเจอกันครับ